นี่คือเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวกำลังบันทึกภาพเสือขนาดใหญ่2ตัวที่มันกำลังเดินดูท่าทีของอีกฝ่ายและพยายามส่งเสียงคำรามใส่กันตลอดเวลาหลังจากนั้นเสือที่เดินอยู่ด้านในก็ได้วิ่งเข้ามาเปิดใส่เจ้าเสือที่เดินอยู่บนทางทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างเสือ2ตัวอันสุดระทึกจนทำให้นักท่องเที่ยวที่กำลังดูเหตุการณ์นี้ถึงกับต้องตกตะลึงโดยที่มันทั้งสองต่างก็ปะทะกันอย่างรุนแรงโดยที่ไม่มีใครยอมใครจนมีเสือตัวหนึ่งพลาดท่าล้มลงไปนอนอยู่กับพื้นแต่มันก็ยังกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่ออีกครั้งและสุดท้ายมันก็โดนตะปบเข้าไปที่หน้าอย่างจังทำให้มันล้มลงไปนอนอยู่กับพื้นอีกรอบและสุดท้ายมันเองคงจะรู้ตัวว่ามันสู้เสืออีกตัวไม่ได้มันจึงได้นอนหมอบลงไปกับพื้นเพื่อแสดงความยอมแพ้ก่อนที่เสือผู้ชนะจะค่อยๆเดินจากไปโดยที่มันไม่ยอมแวะแจกลายเซ็นให้นักท่องเที่ยวเลยสักนิดซึ่งนี่อาจจะเป็นที่มาของคำว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ซึ่งเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างเสือสองตัวนี้เป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาณาเขตที่เกิดขึ้นภายในอุทยานแห่งชาติ Ranthambore ของประเทศอินเดียก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์นี้ถึงไม่ยอมเข้าไปห้ามพวกมันทั้งสองตัวแล้วทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้อยากเข้าไปห้ามไม่ให้พวกมันตีกันไหมครับ